เมื่อพูดถึงวัยชราหลายคนมักจะนึกถึงการเสื่อมถอยทั้งทางร่างกาย และจิตใจการเปลี่ยนแปลงด้านสุขภาพที่หลีกเลี่ยงไม่ได้รวมถึงการลดลงของความต้องการทางสรีรวิทยาอย่างไรก็ตามยังมีหัวข้อหนึ่งที่แม้จะอ่อนไหวแต่สำคัญอย่างยิ่งซึ่งสังคมมักมองข้ามหรือหลีกเลี่ยงนั่นก็คือเรื่องการช่วยตัวเองในผู้สูงอายุแม้ จะไม่ค่อยถูกกล่าวถึงแต่หัวข้อนี้กลับเป็นส่วนสำคัญที่ไม่อาจมองข้ามได้ในกระบวนการดูแลสุขภาพทางเพศและสุขภาวะทางจิตใจ โดยรวมองค์ผู้สูงวัยในช่วงบั้นปลายชีวิตสังคมสมัยใหม่มักสร้างภาพลักษณ์ให้ผู้สูงอายุเป็นเหมือนความสงบนิ่งการละทิ้งหรือหมดวัยในแง่มุมของเรื่องเพศทำให้ความต้องการทางเพศซึ่งเป็นสิ่งธรรมชาติและสัญชาตญาณของมนุษย์ถูกผลักให้อยู่นอกขอบเขตความสนใจความเงียบนี้เองที่ทำให้ผู้สูงอายุหลายคนรู้สึกผิดอับอาย หรือโดดเดี่ยวเมื่อต้องเผชิญกับความต้องการของตนเองทั้งที่ในความเป็นจริง งานวิจัยและวงการแพทย์สมัยใหม่ ต่างก็เน้นย้ำอยู่เสมอว่าสุขภาพทางเพศมิได้มีเฉพาะในช่วงวัยหนุ่มสาวเท่านั้นหากแต่ยังมีบทบาทสำคัญในการคงไว้ซึ่งคุณภาพชีวิตในวัยชราอีกด้วย แม้ความต้องการทางเพศจะเปลี่ยนแปลงไปตามอายุ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าแรงปรารถนาหรือความสามารถในการเพลิดเพลินกับความสุขทางเพศจะหายไปโดยสิ้นเชิงตรงกันข้ามผู้สูงอายุจำนวนมากยังสามารถ และมีสิทธิ์อย่างเต็มที่ในการรักษาชีวิตทางเพศที่ดีและปลอดภัยแม้ จะอยู่ในรูปแบบที่แตกต่างจากเมื่อยังหนุ่มสาวการช่วยตัวเองในกรณีนี้จึงกลายเป็นวิธีการที่เป็นธรรมชาติและปลอดภัยในการตอบสนองความต้องการทางสรีรวิทยาในแบบส่วนตัวโดยเฉพาะเมื่อผู้สูงอายุไม่มีคู่นอนหรือมีข้อจำกัดด้านสุขภาพที่ไม่เอื้ออำนวยต่อการมีเพศสัมพันธ์ตามรูปแบบดั้งเดิม นอกจากนี้การช่วยตัวเองยังไม่ใช่เพียงแค่การปลดปล่อยทางร่างกายแต่ยังเป็นวิธีหนึ่งที่ช่วยให้ผู้สูงอายุเชื่อมโยงกับร่างกายของตนเองลดความเครียดช่วยให้นอนหลับดีขึ้น และเสริมสร้างความมั่นใจในรูปลักษณ์ของตนเองการรักษาความใกล้ชิดกับร่างกายของตนเองแม้ จะเป็นเพียงช่วงเวลาส่วนตัวก็สามารถส่งผลดีอย่างมากต่อสุขภาพจิตซึ่งมักถูกละเลยในวัยชราการยอมรับและเปิดใจต่อประเด็นนี้ยังเป็นก้าวสำคัญในการลบล้างอคติทางสังคมที่ล้าหลังช่วยให้ผู้สูงวัยสามารถใช้ชีวิตอย่างซื่อตรงกับความต้องการตามธรรมชาติ โดยไม่ต้องแบกรับความรู้สึกผิด หรือความละอายนี่คือการเปลี่ยนแปลงที่ต้องเริ่มจากทั้งในระดับชุมชนและผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพโดยการส่งเสริมการศึกษาเรื่องเพศสำหรับผู้สูงวัยให้เป็นไปอย่างเปิดกว้างมีหลักวิทยาศาสตร์ และเปี่ยมด้วยความเข้าใจอย่างลึกซึ้งกล่าวโดยสรุปวัยชราไม่ควรถูกมองว่าเป็นจุดสิ้นสุดของชีวิตทางเพศหากแต่เป็นช่วงเวลาที่มนุษย์สมควรได้รับการสนับสนุนให้มีชีวิตอย่างงอเต็มเปี่ยมรวมถึงในด้านเพศสัมพันธ์แม้จะอยู่ในรูปแบบที่อ่อนโยน และเป็นส่วนตัวเช่นการช่วยตัวเองหากได้รับการเข้าใจอย่างถูกต้องการช่วยตัวเองจะไม่ใช่แค่พฤติกรรมทางสรีรวิทยาเท่านั้นแต่จะกลายเป็นส่วนสำคัญของการดูแลสุขภาพองค์รวมการบำรุงอารมณ์ และการรักษาศักดิ์ศรีของผู้สูงอายุในช่วงปลายของชีวิตเราได้แบ่งปันบทเรียนบางประการไว้ในวิดีโอนี้และเราหวังว่ามันจะมอบกำลังใจมุมมองใหม่ หรือแรงบันดาลใจเล็กๆแก่คุณในเส้นทางชีวิตหากคุณรู้สึกว่าสิ่งที่เราแบ่งปันมีประโยชน์ และมีความหมายโปรดใช้เวลาสักครู่เพื่อแบ่งปันความรู้สึก หรือสิ่งที่คุณได้เรียนรู้ไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นด้านล่างเราอยากได้ยินความคิดของคุณจริงๆและหากคุณยังคงรับชมมาจนถึงตอนนี้และรู้สึกว่าบทเรียนในวิดีโอนี้มีคุณค่าจริงๆอย่าลังเลที่จะคอมเมนต์ว่า ฉันชอบวิดีโอนี้ นั่นจะเป็นวิธีที่ยอดเยี่ยมในการแสดงว่าคุณยังอยู่กับเรา และเป็นแรงผลักดันที่ยิ่งใหญ่ให้เราสร้างสรรค์เนื้อหาที่มีคุณค่าเช่นนี้ต่อไปขอบคุณมากที่คุณอยู่ที่นี่กับเราการช่วยตัวเองในผู้สูงอายุ วิธีดูแลตัวเองทั้งด้านร่างกายและจิตใจอย่างรอบด้าน ในสังคมยุคใหม่ที่อายุขัยของมนุษย์ยืดออกไป และคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุ ได้รับความสนใจมากขึ้นเรื่อยๆเรื่องของชีวิตทางเพศจึงเริ่มกลายเป็นหัวข้อที่ควรได้รับการยอมรับอย่างจริงจัง และเปิดกว้างมากขึ้น โดยเฉพาะประเด็นการช่วยตัวเองในผู้สูงอายุซึ่งเคยถูกมองว่าเป็นเรื่องอ่อนไหวส่วนตัวหรือแม้แต่ถูกตีความผิดพลาด ปัจจุบันได้รับการยืนยันจากผู้เชี่ยวชาญด้านการแพทย์จิตวิทยาและสังคมวิทยาว่า เป็นพฤติกรรมการดูแลสุขภาพที่เป็นธรรมชาติสมเหตุสมผลและเป็นประโยชน์หากปฏิบัติอย่างถูกต้อง เมื่อเข้าสู่วัยชราร่างกายของมนุษย์ต้องเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงหลายประการเช่นระดับฮอร์โมนเพศที่ลดลงภูมิคุ้มกันที่อ่อนแอแรงกล้ามเนื้อฝ่อลงรวมถึงความสัมพันธ์ทางสังคมที่มักลดน้อยลงจากการสูญเสียคู่ชีวิตการใช้ชีวิตอย่างโดดเดี่ยว หรือมีโอกาสพบปะผู้อื่นน้อยลงสิ่งเหล่านี้ส่งผล โดยตรงต่อคุณภาพชีวิตสุขภาพจิตและสุขภาพร่างกายของผู้สูงอายุในบริบทนี้การช่วยตัวเองจึงไม่ใช่เพียงพฤติกรรมทางสรีวิทยา แต่สามารถกลายเป็นส่วนหนึ่งของกลยุทธ์การดูแลสุขภาพแบบองค์รวมได้อย่างแท้จริงในด้านร่างกายพฤติกรรมนี้ สามารถช่วยกระตุ้นการทำงานของระบบสืบพันธุ์เพิ่มการไหลเวียนของเลือดลดความเครียดในระบบหัวใจและกระตุ้นการหลั่งเอนโดรฟินฮอร์โมนแห่งความสุขซึ่งช่วยให้นอนหลับลึกขึ้นลดความเครียด และทำให้อารมณ์ดีขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งในกรณีที่ผู้สูงอายุสูญเสียคู่ชีวิต หรือไม่มีความสัมพันธ์ทางเพศเป็นประจำการช่วยตัวเองสามารถช่วยให้พวกเขารู้สึกเชื่อมโยงกับร่างกายของตนเอง และไม่รู้สึกว่าตัวเองถูกตัดขาดจากโลกแห่งความรักและความรู้สึกในด้านจิตใจและอารมณ์การช่วยตัวเองยังมีบทบาทสำคัญในการเสริมสร้างความรู้สึกควบคุมชีวิต และการมีตัวตนอย่างอิสระ ซึ่งเป็นสิ่งจำเป็นในช่วงวัยที่หลายคนรู้สึกว่าตนเองกำลังค่อยๆถูกมองข้ามจากสังคมการเปิดโอกาสให้ตนเองได้สัมผัสความสุขทางเพศอย่างเป็นธรรมชาติช่วยให้ผู้สูงอายุรู้สึกถึงการมีชีวิตอย่างเต็มที่พร้อมทั้งขจัดความรู้สึกผิดความวิตกกังวลหรือภาวะซึมเศร้าซึ่งเป็นภาวะที่พบได้บ่อยในวัยชรา อย่างไรก็ตามเพื่อให้การช่วยตัวเองเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตที่มีสุขภาพดีผู้สูงอายุก็ควรปฏิบัติอย่างมีสติรู้จักพอเหมาะพอควร และใส่ใจในสุขภาพของตนเองควรเลือกเวลาที่เหมาะสมสถานที่ที่เป็นส่วนตัวสะดวกสบาย และปลอดภัย พร้อมทั้งควรเสริมด้วยกิจกรรมอื่นๆที่ช่วยส่งเสริมสุขภาพเช่นการรับประทานอาหารที่ดีการออกกำลังกายเบาๆการฝึกสมาธิการเข้าสังคมและการตรวจสุขภาพเป็นประจำ ที่สำคัญไม่แพ้กันคือการขจัดความรู้สึกผิด หรือความอับอายที่สังคมหรือวัฒนธรรมในอดีตได้ปลูกฝังมาความต้องการทางเพศและการดูแลชีวิตรักของตนเองไม่ใช่เรื่องน่าละอาย หากแต่เป็นความต้องการพื้นฐานของมนุษย์ที่ยังคงมีคุณค่าไม่ว่าจะอยู่ในวัยใด แทนที่จะมองการช่วยตัวเองเป็นเรื่องต้องห้ามถึงเวลาแล้วที่สังคมควรเปิดใจ และเข้าใจมากขึ้นต่อความต้องการที่ชอบธรรมของผู้สูงอายุสิ่งนี้ไม่เพียง แต่ช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของพวกเขา แต่ยังเป็นการสร้างสังคมที่มีความเมตตาเข้าอกเข้าใจและให้เกียรติผู้คนทุกวัยสังคมที่มนุษย์สามารถใช้ชีวิตอย่างซื่อตรงกับความรู้สึกรับฟังร่างกายของตนเอง และดูแลตัวเองได้อย่างมีอิสรภาพเต็มเปี่ยมด้วยความรักเราได้แบ่งปันบทเรียนบางประการในวิดีโอนี้และหวังว่ามันจะมอบแรงบันดาลใจมุมมองใหม่ หรือกำลังใจเล็กๆให้กับคุณในเส้นทางชีวิตของคุณหากคุณรู้สึกว่าสิ่งที่เราแบ่งปันนั้นมีประโยชน์ และมีความหมายโปรดใช้เวลาสักครู่เพื่อแสดงความคิดเห็นหรือแบ่งปันสิ่งที่คุณได้เรียนรู้ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้เราอยากได้ยินเสียงจากคุณจริงฮ่าฮ่าและหากคุณยังรับชมมาจนถึงตอนนี้และรู้สึกว่าบทเรียนในวิดีโอนี้มีคุณค่าอย่างแท้จริงอย่าลังเลที่จะคอมเมนต์ว่า ฉันชอบวิดีโอนี้ นั่นจะเป็นวิธีที่ยอดเยี่ยมในการแสดงให้เห็นว่าคุณยังคงอยู่กับเรา และยังเป็นแรงบันดาลใจสำคัญที่จะทำให้เราสร้างสรรค์เนื้อหาดีๆต่อไปอีกมากมายขอบคุณจากใจที่คุณอยู่ที่นี่กับเราการช่วยตัวเองเพื่อนร่วมทางเงียบๆในความเหงา เมื่อยามเข้าสู่วัยปลายของชีวิตเสียงหัวเราะของลูกหลานเริ่มจางหายบ้านที่เคยคึกคักกลับเงียบสงัด และคนรักที่เคยร่วมสุขทุกข์ก็ลาลับความเหงา จึงค่อยๆแทรกซึมเข้ามาในทุกลมหายใจสำหรับผู้สูงวัยที่ต้องอยู่ตามลำพังโดยเฉพาะผู้ที่เป็นม่ายหรือไม่สามารถรักษาชีวิตทางเพศได้จากเหตุผลทางสุขภาพหรืออจิตใจการช่วยตัวเองจึงไม่ใช่แค่พฤติกรรมทางกายภาพธรรมดาแต่มันกลับกลายเป็นการเชื่อมโยงลึกซึ้งกับตัวเองเป็นสะพานเชื่อมระหว่างร่างกายกับจิตใจ ที่ซึ่งอารมณ์กลับมามีชีวิตและตัวตนได้รับการปลอบโยน ในสังคมที่มักมองข้าม หรือแม้กระทั่งหลีกเลี่ยงความต้องการทางเพศของผู้สูงอายุการช่วยตัวเองกลับกลายเป็นการต่อต้านอย่างอ่อนโยนแต่เปี่ยมด้วยความหมายแน่นอนคือการเรียกร้องสิทธิ์ในการมีความสุขสิทธิ์ในการดูแลชีวิตจิตใจของตัวเองไม่ว่าวัยจะล่วงเลยไปแค่ไหนมันไม่ใช่แค่การปลดปล่อยทางกายแต่คือการเดินทางเพื่อยอมรับและเข้าใจตัวเองในช่วงเวลาที่หลายคนรู้สึกว่าตัวเองกำลังถูกลืมเลือนการช่วยตัวเองยังช่วยให้ผู้สูงอายุได้คงไว้ซึ่งความรู้สึกใกล้ชิดกับร่างกาย แม้ว่าร่างกายนั้นจะมีริ้วรอยอ่อนแรงลงแต่ก็ยังมีชีวิตยังสามารถรับรู้ถึงความสุขความพึงพอใจได้ชั่วขณะนั้นแม้จะสั้นแต่สามารถจุดประกายความสุขเล็กๆลบเลือนความว่างเปล่า และเตือนใจว่าพวกเขายังสามารถรู้สึกยังสามารถรักได้ นอกจากนี้พฤติกรรมนี้ยังมีบทบาทในการลดความเสี่ยงทางจิตใจโดยเฉพาะภาวะซึมเศร้าที่พบบ่อยในผู้สูงวัยซึ่งเผชิญกับการสูญเสียการเกษียณอายุ หรือการลดบทบาททางสังคมในขณะที่ความเสราความโดดเดี่ยว และความรู้สึกไร้ค่าค่อยๆกัดกินจิตใจการช่วยตัวเองในพื้นที่ส่วนตัว และด้วยความตระหนักรู้กลับกลายย่อเป็นแสงไฟเล็กๆที่คอยส่องสว่างให้กับความรู้สึกที่เย็นเฉียบมันคือการได้ควบคุมได้ดูแลตัวเอง โดยไม่ต้องพึ่งพาใครเป็นการแสดงออกของความรักต่อตนเองในความหมายที่ลึกซึ้งที่สุดในโลกยุคใหม่ที่วัยไม่ควรเป็นข้อจำกัดของการใช้ชีวิตอย่างเต็มที่การช่วยตัวเอง จึงอาจเป็นเพื่อนร่วมทางเงียบๆที่อยู่เคียงข้างผู้สูงวัยช่วยให้ผ่านพ้นค่ำคืนอันยาวนานเติมพลังให้พร้อมเผชิญวันพรุ่งนี้ โดยไม่ต้องการคำพูดไม่ต้องการแววตาเห็นใจเพียงแค่การยอมรับอย่างจริงใจว่าความต้องการทางอารมณ์ และเพศของผู้สูงอายุนั้นเป็นสิ่งที่ชอบธรรมสมควรได้รับการเคารพและเข้าใจ เราจำเป็นต้องเปลี่ยนมุมมองทลายอคติเดิมๆและสร้างพื้นที่พูดคุยที่ปลอดภัยเปี่ยมด้วยความเข้าใจ เพื่อให้ผู้สูงอายุสามารถใช้ชีวิตได้อย่างสมบูรณ์แม้ แต่ในด้านที่ลึกซึ้งที่สุดของตนเองเพราะเหนือสิ่งอื่นใดพวกเขาสมควรได้รับความรักทั้งจากภายนอกและจากภายในตนเอง เราได้แบ่งปันบทเรียนบางประการในวิดีโอนี้และหวังว่ามันจะมอบแรงบันดาลใจมุมมองใหม่ หรือกำลังใจเล็กๆให้กับคุณในเส้นทางชีวิตของคุณหากคุณรู้สึกว่าสิ่งที่เราแบ่งปันนั้นมีประโยชน์ และมีความหมายโปรดใช้เวลาสักครู่เพื่อแสดงความคิดเห็นหรือแบ่งปันสิ่งที่คุณได้เรียนรู้ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้เราอยากได้ยินเสียงจากคุณจริง ฮ่าฮ่าและหากคุณยังรับชมมาจนถึงตอนนี้และรู้สึกว่าบทเรียนในวิดีโอนี้มีคุณค่าอย่างแท้จริงอย่าลังเลที่จะคอมเมนต์ว่า ฉันชอบวิดีโอนี้ นั่นจะเป็นวิธีที่ยอดเยี่ยมในการแสดงให้เห็นว่าคุณยังคงอยู่กับเรา และยังเป็นแรงบันดาลใจสำคัญที่จะทำให้เราสร้างสรรค์เนื้อหาดีๆต่อไปอีกมากมายขอบคุณจากใจที่คุณอยู่ที่นี่กับเราประโยชน์ที่ได้รับการพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ทั้งต่อสุขภาพกายและใจ มีงานวิจัยทางการแพทย์และจิตวิทยามากมายที่ยืนยันว่าการช่วยตัวเองสามารถให้ประโยชน์ต่อสุขภาพโดยรวมโดยเฉพาะอย่างยิ่งในกลุ่มผู้สูงอายุลดความเครียดและความวิตกกังวล การช่วยตัวเองช่วยกระตุ้นการหลั่งฮอร์โมนอย่างออกซิโทซินและเอนดอร์ฟินซึ่งเป็นฮอร์โมนแห่งความสุข ที่ช่วยบรรเทาระบบประสาททำให้อารมณ์ดีขึ้นลดความวิตกกังวล และแม้กระทั่งลดความเจ็บปวดตามธรรมชาติช่วยให้นอนหลับดีขึ้น กิจกรรมนี้ช่วยให้ร่างกายและจิตใจผ่อนคลายนำไปสู่การหลับลึกและหลับสนิทยิ่งขึ้นซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญต่อการคงไว้ซึ่งสุขภาพที่ดีในวัยชรา กระตุ้นการไหลเวียนของเลือดและปกป้องสุขภาพทางเพศ การช่วยตัวเองอย่างสม่ำเสมอสามารถเพิ่มการไหลเวียนของเลือดไปยังอวัยวะเพศช่วยให้ผู้ชายสามารถคงการแข็งตัว และช่วยให้เนื้อเยื่อในช่องคลอดของผู้หญิงแข็งแรงลดความเสี่ยงของอาการแห้งหรือฝ่อของเนื้อเยื่อเสริมสร้างความรู้สึกควบคุมชีวิตและคุณค่าในตนเอง การดูแลตนเอง รวมถึงกิจกรรมทางเพศในแบบส่วนตัว ช่วยให้ผู้สูงวัยรู้สึกว่าตนเองยังมีคุณค่ายังมีสิทธิ์ที่จะได้รับความรักความสุข และการใช้ชีวิตอย่างเต็มเปี่ยม ขจัดอคติสร้างสิทธิ์ในการใช้ชีวิตอย่างมีความสุข และเป็นตัวของตัวเองให้กับผู้สูงวัย การพูดถึงเรื่องการช่วยตัวเองในผู้สูงอายุ ไม่ควรถูกมองว่าเป็นเรื่องลามกหรือไม่เหมาะสม แต่มันคือการยกระดับความเข้าใจ และการให้เกียรติสิทธิ์ในการใช้ชีวิตอย่างสมบูรณ์ของผู้สูงวัยพวกเขาก็มีความปรารถนาความรู้สึก และความต้องการไม่ต่างจากคนวัยอื่น และสมควรได้รับการรับฟังได้รับการดูแลอย่างรอบด้าน รวมถึงในเรื่องชีวิตทางเพศ ยิ่งไปกว่านั้นในวันนี้มากกว่าที่เคยเราจำเป็นต้องสร้างทัศนคติใหม่ที่เปิดกว้างมีความเมตตา และตั้งอยู่บนพื้นฐานของวิทยาศาสตร์ต่อหัวข้อนี้ เพราะในหลายกรณีการช่วยตัวเองไม่ใช่แค่พฤติกรรมตามธรรมชาติ แต่มันคือกระบวนการเยียวยาการแสดงความรักต่อตัวเอง และเป็นก้าวสำคัญในการดูแลทั้งสุขภาพและศักดิ์ศรีของผู้สูงอายุ เราได้แบ่งปันบทเรียนบางประการในวิดีโอนี้ และหวังว่ามันจะมอบแรงบันดาลใจมุมมองใหม่ หรือกำลังใจเล็กๆให้กับคุณในเส้นทางชีวิตของคุณหากคุณรู้สึกว่าสิ่งที่เราแบ่งปันนั้นมีประโยชน์ และมีความหมายโปรดใช้เวลาสักครู่ เพื่อแสดงความคิดเห็น หรือแบ่งปันสิ่งที่คุณได้เรียนรู้ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้เราอยากได้ยินเสียงจากคุณจริง ฮ่าฮ่าและหากคุณยังรับชมมาจนถึงตอนนี้ และรู้สึกว่าบทเรียนในวิดีโอนี้มีคุณค่าอย่างแท้จริงอย่าลังเลที่จะคอมเมนต์ว่า ฉันชอบวิดีโอนี้ นั่นจะเป็นวิธีที่ยอดเยี่ยมในการแสดงให้เห็นว่าคุณยังคงอยู่กับเรา และยังเป็นแรงบันดาลใจสำคัญที่จะทำให้เราสร้างสรรค์เนื้อหาดีๆต่อไปอีกมากมาย ขอบคุณจากใจที่คุณอยู่ที่นี่กับเรา ตัวของเราเอง สุขภาพที่ดีทั้งกายและใจเริ่มจากการเข้าใจตนเอง นอกเหนือจากประโยชน์ด้านจิตใจการช่วยตัวเองยังมีผลดีอย่างมากต่อสุขภาพทางสรีวิทยา และร่างกายโดยเฉพาะในผู้สูงอายุ ซึ่งเป็นกลุ่มที่กำลังเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงมากมายจากกระบวนการชราภาพตามธรรมชาติ งานวิจัยทางการแพทย์สมัยใหม่พบว่าการช่วยตัวเองสามารถช่วยลดความดันโลหิตในระยะสั้นส่งเสริมการไหลเวียนของเลือด และทำให้ร่างกายผ่อนคลาย โดยเฉพาะในส่วนกล้ามเนื้อที่ตึงงอเครียด ซึ่งช่วยบรรเทาอาการกล้ามเนื้อเกร็งผลเหล่านี้ไม่เพียง แต่ทำให้รู้สึกสบายในทันที แต่ยังส่งเสริมสุขภาพของหัวใจและระบบประสาทโดยรวมอีกด้วย หนึ่งในประโยชน์สำคัญอย่างยิ่งของการช่วยตัวเองในผู้สูงวัยคือการรักษาความยืดหยุ่น และความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ บริเวณเชิงกรานการกระตุ้นเบาๆ และการเคลื่อนไหวของบริเวณนี้มีส่วนนอช่วยในการป้องกันปัญหาปัสสาวะเล็ดกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานอ่อนแรง หรือปัญหาการควบคุมการขับถ่าย ซึ่งเป็นอาการที่พบได้ทั่วไปในผู้สูงอายุ โดยเฉพาะในผู้หญิงวัยหลังหมดประจำเดือน และผู้ชายที่มีปัญหาต่อมลูกหมากสำหรับผู้ที่มีโรคประจำตัวเช่นโรคข้ออักเสบโรคหัวใจ หรือการไหลเวียนโลหิตไม่ดีการช่วยตัวเองถือ เป็นการกระตุ้นร่างกายอย่างอ่อนโยนทำให้ร่างกายยังได้เคลื่อนไหว โดยไม่ต้องใช้แรงมากเหมือนกับการออกกำลังกายหนักเป็นทางเลือกที่ปลอดภัยและเหมาะสม โดยเฉพาะในวันที่รู้สึกเหนื่อยล้า หรือไม่สามารถออกกำลังกายได้เต็มที่ สิ่งที่ควรระวัง ความสมดุลและการดูแลอย่างฉลาด แม้ว่าการช่วยตัวเองจะมีประโยชน์ชัดเจน แต่การทำให้เหมาะสม และมีความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับพฤติกรรมนี้ เป็นเรื่องสำคัญมากเช่นเดียวกับกิจกรรมเกี่ยวกับสุขภาพอื่นๆ หากถูกใช้มากเกินไป หรือทำไปด้วยเจตนาที่ไม่เหมาะสมก็อาจส่งผลในทางลบได้ การช่วยตัวเองบ่อยเกินไปเช่นหลายครั้งต่อวัน หรือใช้เป็นวิธีหนีปัญหาอารมณ์อาจก่อให้เกิดความรู้สึกสูญเสียการควบคุมความกังวลเกี่ยวกับสมรรถภาพทางเพศ หรือแม้กระทั่งความรู้สึกผิดต่อตนเอง โดยเฉพาะหากยังมีอิทธิพลจากค่านิยมเก่าทางศาสนาหรือวัฒนธรรม นอกจากนี้หากกระทำไม่ถูกเวลา หรือในสถานที่ไม่เหมาะสมอาจส่งผลต่อความสัมพันธ์ในครอบครัวลดความผูกพัน หรือสร้างความเข้าใจผิดโดยไม่ตั้งใจ ดังนั้นการสร้างทัศนคติที่ดีมีสติและเคารพตนเองต่อพฤติกรรมนี้ จึงมีความสำคัญยิ่ง มองว่าเป็นส่วนหนึ่งของการดูแลสุขภาพไม่ใช่สิ่งที่ต้องรู้สึกผิดหรือปิดบัง ผู้ที่มีปัญหาสุขภาพบางกลุ่มเช่นโรคหัวใจขั้นรุนแรงความดันโลหิตสูงที่ยังควบคุมไม่ได้ หรืออยู่ระหว่างการรักษาโรคเรื้อรังควรปรึกษาแพทย์ หรือผู้เชี่ยวชาญก่อนตัดสินใจช่วยตัวเองเป็นประจำเพื่อความปลอดภัยทั้งด้านร่างกายและจิตใจ การช่วยตัวเองในผู้สูงวัยไม่ใช่เรื่องน่าอายหากแต่เป็นการดูแล และเชื่อมโยงกับร่างกายของตนเองอย่างลึกซึ้ง เมื่อปฏิบัติอย่างมีสติรู้จักพอดี และด้วยทัศนคติที่เป็นบวกพฤติกรรมนี้ สามารถยกระดับคุณภาพชีวิตส่งเสริมสุขภาพกายและใจ และช่วยให้ผู้สูงวัยยังคงรู้สึกมีเสรีภาพมีการควบคุมชีวิต และมีความสุข ไม่ว่าจะอยู่ลำพังหรืออยู่ในสถานการณ์ใดก็ตาม เราได้แบ่งปันบทเรียนบางประการในวิดีโอนี้ และหวังว่ามันจะมอบแรงบันดาลใจมุมมองใหม่ หรือกำลังใจเล็กๆให้กับคุณในเส้นทางชีวิตของคุณหากคุณรู้สึกว่าสิ่งที่เราแบ่งปันนั้นมีประโยชน์ และมีความหมายโปรดใช้เวลาสักครู่ เพื่อแสดงความคิดเห็น หรือแบ่งปันสิ่งที่คุณได้เรียนรู้ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้เราอยากได้ยินเสียงจากคุณจริง ฮ่าฮ่าและหากคุณยังรับชมมาจนถึงตอนนี้ และรู้สึกว่าบทเรียนในวิดีโอนี้มีคุณค่าอย่างแท้จริงอย่าลังเลที่จะคอมเมนต์ว่า ฉันชอบวิดีโอนี้ นั่นจะเป็นวิธีที่ยอดเยี่ยมในการแสดงให้เห็นว่าคุณยังคงอยู่กับเรา และยังเป็นแรงบันดาลใจสำคัญที่จะทำให้เราสร้างสรรค์เนื้อหาดีๆต่อไปอีกมากมาย ขอบคุณจากใจที่คุณอยู่ที่นี่กับเรา การช่วยตัวเองกับความสัมพันธ์ทางเพศในวัยชรา สิ่งที่เติมเต็มไม่ใช่สิ่งที่มาแทนที่ เมื่อเข้าสู่ช่วงวัยชราหลายคนมักคิดว่าชีวิตทางเพศสิ้นสุดลง หรือไม่มีความสำคัญอีกต่อไปอย่างไรก็ตามความคิดนี้ ถือเป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อน เพราะในความเป็นจริงความต้องการใกล้ชิดทางร่างกาย และการเชื่อมโยงทางอารมณ์ยังคงมีอยู่ในผู้สูงอายุเพียงแค่รูปแบบ และระดับของการแสดงออกอาจเปลี่ยนไปตามกาลเวลาในบริบทนี้การช่วยตัวเองไม่ควรถูกมอง ว่าเป็นตัวแทนจำเป็นของการมีเพศสัมพันธ์กับคู่ชีวิต หากแต่เป็นการเติมเต็มอย่างมีสุขภาพดี เพื่อรักษาความใกล้ชิดกับตนเอง และยังคงความไวต่อความรู้สึกในชีวิตทางเพศ ความสัมพันธ์ทางเพศที่สมดุลในทุกช่วงวัยยังคงมีบทบาทสำคัญในการส่งเสริมความผูกพันทางอารมณ์สนับสนุนสุขภาพกาย และสร้างความสนิทสนมลึกซึ้งระหว่างสองคนอย่างไรก็ตาม เมื่อเข้าสู่วัยสูงอายุหลายคู่รักอาจเผชิญอุปสรรค เช่นฮอร์โมนลดลงโรคประจำตัว หรือปัญหาทางจิตใจที่ส่งผลให้ความถี่ และคุณภาพของชีวิตทางเพศลดลงใน กรณีเหล่านี้การช่วยตัวเอง จึงกลายเป็นตัวเลือกที่อ่อนโยนเป็นส่วนตัว แต่ยังให้ความพึงพอใจทั้งทางร่างกายและจิตใจ การสนับสนุนไม่ใช่การทดแทนความรักทางกายภาพ ในเส้นทางของการใช้ชีวิตวัยชราอย่างเต็มเปี่ยม เรื่องเพศไม่ได้ถูกตัดทิ้งออกไปแต่มันคือมิติที่เปลี่ยนแปลงสะท้อนถึงความผูกพันความเข้าใจ และการเชื่อมโยงระหว่างกายใจ อารมณ์ในแง่นี้การช่วยตัวเองไม่ควรถูกเข้าใจผิดว่า เป็นการแทนที่การมีเพศสัมพันธ์กับคู่ชีวิต แต่ควรถูกมองว่าเป็นเครื่องมือช่วยเหลือที่ละเอียดอ่อนในการรักษาความใกล้ชิดกับร่างกาย และความรู้สึกของตนเอง ในด้านบวกการช่วยตัวเองช่วยกระตุ้นการรับรู้ถึงความพึงพอใจควบคุมระบบประสาท และรักษาการทำงานทางสรีวิทยาที่เสื่อมลงตามอายุ โดยเฉพาะกับผู้ที่ใช้ชีวิตตามลำพังสูญเสียคู่ชีวิต หรือไม่สามารถมีเพศสัมพันธ์ได้เนื่องจากปัญหาสุขภาพการช่วยตัวเองเปรียบเสมือนสะพานที่ช่วยให้พวกเขายังคงสัมผัสกับความรักความอ่อนโยน และความเป็นมนุษย์ของตนเอง นอกเหนือจากผลทางร่างกายการช่วยตัวเองยังช่วยบรรเทาความเครียดกระตุ้นการหลั่งฮอร์โมนแห่งความสุขอย่างเอนโดรฟิน และออกซิโทซินอล ซึ่งช่วยให้นอนหลับดีขึ้นลดความกังวล และลดความเสี่ยงของภาวะซึมเศร้าความรู้สึกเชิงลบอย่างความโดดเดี่ยวการขาดการเชื่อมโยง หรือการควบคุมตนเองที่ลดลงอาจบรรเทาได้จากการเคารพ และฟังเสียงของความต้องการทางกายภาพของตนเอง อย่างไรก็ตามสิ่งสำคัญคือการแยกแยะ ให้ชัดเจนระหว่างการดูแลตัวเองอย่างมีสุขภาพดี กับการใช้การช่วยตัวเองเป็นวิธีหลีกหนีไม่ว่าจะเป็นความเหงาหรือบาดแผลในอดีตที่ยังไม่เยียวยาการช่วยตัวเองไม่สามารถแทนที่การเชื่อมโยงทางอารมณ์ และความใกล้ชิดที่แท้จริงระหว่างสองคนได้หากมันถูกกระทำอย่างโดดเดี่ยวซ่อนเร้น หรือขาดการสื่อสารอาจยิ่งเพิ่มความรู้สึกห่างเหินและเศร้า สื่อสารเปิดใจและเข้าใจเพื่อการเติมเต็มไม่ใช่การหลบซ่อน ในกรณีที่ยังมีคู่ชีวิตการช่วยตัวเองควรถูกหยิบยกขึ้นมาเป็นหัวข้อเปิดใจมากกว่า จะเป็นสิ่งต้องห้ามหรือซ่อนเร้นการสื่อสารอย่างจริงใจความเข้าใจ และความเห็นอกเห็นใจคือกุญแจที่ทำให้การช่วยตัวเองกลายเป็นส่วนเติมเต็มที่มีคุณค่าในความสัมพันธ์ไม่ใช่การแทนที่แต่เป็นการเสริมสร้างความใกล้ชิดยิ่งขึ้นในบางกรณีการผสมผสานระหว่างการดูแลตัวเอง กับกิจกรรมทางเพศร่วมกันอาจทำให้ชีวิตคู่มีสีสันมีความเข้าใจ และความสบายใจมากยิ่งขึ้น การช่วยตัวเองไม่ใช่สัญญาณของความห่างเหิน หรือความไม่ผูกพันหากแต่เป็นการแสดงความรักต่อตนเองอย่างมีสติ โดยเฉพาะเมื่อตั้งอยู่บนพื้นฐานของความจริงใจความเข้าใจ และการสื่อสารอย่างเปิดเผยสำหรับผู้สูงอายุนี่อาจเป็นส่วนหนึ่งที่ขาดไม่ได้ในเส้นทางของการมีชีวิตที่สมบูรณ์ ช่วยรักษาศักดิ์ศรีความมีชีวิตชีวาในจิตใจ และการเชื่อมโยงที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นกับตนเองรวมถึงกับคนที่พวกเขารัก เราได้แบ่งปันบทเรียนบางประการในวิดีโอนี้ และหวังว่ามันจะมอบแรงบันดาลใจมุมมองใหม่ หรือกำลังใจเล็กๆให้กับคุณในเส้นทางชีวิตของคุณหากคุณรู้สึกว่าสิ่งที่เราแบ่งปันนั้นมีประโยชน์ และมีความหมายโปรดใช้เวลาสักครู่ เพื่อแสดงความคิดเห็น หรือแบ่งปันสิ่งที่คุณได้เรียนรู้ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้เราอยากได้ยินเสียงจากคุณจริง ฮ่าฮ่าและหากคุณยังรับชมมาจนถึงตอนนี้ และรู้สึกว่าบทเรียนในวิดีโอนี้มีคุณค่าอย่างแท้จริงอย่าลังเลที่จะคอมเมนต์ว่า ฉันชอบวิดีโอนี้ นั่นจะเป็นวิธีที่ยอดเยี่ยมในการแสดงให้เห็นว่าคุณยังคงอยู่กับเรา และยังเป็นแรงบันดาลใจสำคัญที่จะทำให้เราสร้างสรรค์เนื้อหาดีๆต่อไปอีกมากมาย ขอบคุณจากใจที่คุณอยู่ที่นี่กับเรา การทำลายอคติ การสร้างความเข้าใจในสังคม ในปัจจุบันหนึ่งในอุปสรรคใหญ่ที่สุดที่ทำให้ผู้สูงอายุไม่กล้าแบ่งปันหรือดูแลชีวิตทางเพศของตนเองคือความกลัวที่จะถูกตัดสินถูกละอายหรือถูกมองว่า ไม่เหมาะสม แต่ในความเป็นจริงแล้วเรื่องเพศไม่จำเป็นต้องมีอายุมันเพียงแต่เปลี่ยนรูปแบบระดับ และเป้าหมายไปตามแต่ละช่วงชีวิต ดังนั้นแทนที่จะหลีกเลี่ยงสังคมควรมีมุมมองที่เปิดกว้าง และครอบคลุมมากขึ้นส่งเสริมให้ผู้สูงอายุดูแลชีวิตทางเพศของตนเองอย่างมีสุขภาพดีปลอดภัย และได้รับการเคารพ นอกจากนี้เราจำเป็นต้องสร้างพื้นที่ที่เปิดกว้างและเป็นมิตร สถานที่ที่ผู้สูงอายุสามารถแลกเปลี่ยนเรียนรู้ หรือขอคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญ โดยไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับอคติ ซึ่งไม่เพียงแต่ช่วยให้พวกเขารู้สึกได้รับการยอมรับและรักแต่ยังช่วยเสริมสร้างความมั่นใจความสุขในการดำเนินชีวิต และความพึงพอใจในช่วงเวลาหลังจากนี้ เพศในวัยชราเป็นส่วนหนึ่งของสุขภาพไม่ใช่สิ่งที่ต้องละทิ้ง การช่วยตัวเองและกิจกรรมทางเพศในผู้สูงอายุควรถูกมองว่าเป็นเครื่องมือในการรักษาสุขภาพ โดยรวมไม่ใช่สิ่งที่ต้องซ่อนหรือรู้สึกละอายเมื่อสังคมให้ความเคารพฟัง และสนับสนุนผู้สูงอายุในเส้นทางการดูแลชีวิตทางเพศของพวกเขาเราก็ไม่เพียงแต่ปกป้องสุขภาพส่วนบุคคล แต่ยังช่วยสร้างชุมชนที่มีความเมตตาเข้าใจและไม่ตัดสิน เพราะคุณภาพชีวิตไม่ได้อยู่ที่อายุ แต่ขึ้นอยู่กับวิธีที่เราปฏิบัติต่อตัวเอง ด้วยความเคารพความรักและการดูแลที่ครบถ้วน ตอนนี้ถึงเวลาที่เราจะมาทบทวนสิ่งที่เราได้เรียนรู้จากการพูดคุยในวันนี้แล้ว คุณได้เรียนรู้อะไรบ้างจนถึงตอนนี้ มันช่วยอะไรในการพัฒนาชีวิตของคุณ ฉันอยากให้คุณแสดงความคิดเห็นของคุณ และสิ่งที่คุณจะนำไปปฏิบัติในชีวิตจริงใต้คลิปวิดีโอนี้ เพื่อแบ่งปันกับพวกเรา หากคุณชอบวิดีโอนี้โปรดแสดงความคิดเห็นของคุณด้านล่าง และอย่าลืมกดไลค์แชร์ และติดตามช่อง YouTube ของเราเพื่อไม่พลาดทุกการอัปเดต